เพิ่มอุณหภูมิความร้อนแรงกับบิ๊กไบค์เดือนมีนาคม ทั้งดุดันและร้อนแรง จากสนามแข่งสู่ลานประมูล จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันค่ะ Ducati Panigale วี โฟร์ เอส ซุปเปอร์ไบค์ตัวแรงจากค่าย Ducati ที่นำเทคโนโลยีของโลกแห่งการแข่งขัน มาผสมผสานให้ขับขี่ได้จริงบนท้องถนน สีแดงตัดสีดำเพิ่มความดุดันแข็งแกร่ง ร้อนแรงให้กับตัวรถได้อย่างชัดเจน เครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ไฟหน้า Daylight จอแสดงผลแบบ แอล อี ดี ล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีใหม่ แดง Racing Red Uni ปราดเปรียวคล่องตัวทุกสภาพถนนด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ที่ง่ายต่อการอ่านค่าในทุกสภาพแสง รองรับสไตล์ขับขี่ที่หลากหลายทั้ง สี่ รูปแบบ มาต่อกันคู่ที่ สอง กับ สอง ดำดุจากฝั่งเอเชียและยุโรปกับ Triumph Bonneville ที หนึ่งร้อย Black และ Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย Triumph Bonneville ที หนึ่งร้อย Black รถสัญชาติอังกฤษ Big Bike สไตล์โมเดิร์นคลาสสิก ภาพลักษณ์ที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตคนเมือง แผงหน้าปัด multifunction แอล ซี ดี พร้อมมาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อก ยกระดับให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ด้วยสีดำสนิททั้งวงล้อ เครื่องยนต์ กรอบไฟหน้า ไฟเลี้ยว ตลอดจนท่อไอเสียรูปแบบ T-Shooter เพื่อรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตาอย่างแท้จริง Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย คู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อในชั่วโมงนี้ นอกจากมีตัวรถที่สีดำสนิทสี Midnight Black เหมือนกันแล้ว ยังเป็นรถแนว sport heritage ผสมผสานแนวโมเดิร์นและคลาสสิก ไฟหน้ากลมเดี่ยวขนาดใหญ่ ไฟท้ายทรงกลม แอล อี ดี หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอล ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองได้อย่างแท้จริง และสุดท้ายกับสาย touring bike กับ Harley Davidson เอ็กซ์ แอล แปดแปดสาม แอล Super Low จิกโกรุ่นใหญ่ เป็นรถที่ไม่ใหญ่มากนัก ข้อดีของรถที่เล็กกว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่ามีความพลิ้วไหว สามารถพลิกซ้ายพลิกขวาได้อย่างทันใจ การออกตัวรุนแรงกว่าเร็วกว่า พูดง่ายๆว่าจี๊ดกว่าแน่นอน ด้วยการออกแบบรถที่คำนึงถึงการใช้งานจริงในเมืองได้ สามารถแทรกตัวเวลารถติดได้แบบไม่ลำบากนัก เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่ทรายพามาชมกันในเดือนนี้ โดนใจกันเลยใช่ไหมคะ ถ้าโดนใจอย่าลืมมาเจอกันในงาน BIDBIGBIKE งานประมูลบิ๊กไบค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาเที่ยงตรง ณ สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย แล้วอย่าลืมมาเจอกันในงานนะคะ รุ่นเล็กหลบไป รุ่นใหญ่จะเดิน